สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะกับช่อง M I S S พรมแสงสำหรับวันนี้เราก็มาอีกครั้งนึงนะคะ เป็นครั้งที่แล้วนะคะที่เรามานะคะ ต่อไปก็จะเป็นการชกมวยทะเลนั่นเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคนชอบก็ฝากแรงใจกับช่องเราต่อไปด้วยนะคะ
ลำบาก ลำบาก ลำบาก
และตอนนี้เราก็จะมานั่งดูมวยทะเลนะคะ มากับแม่สองคนนะคะ อีกเช่นเคยค่ะ เราก็เลยมาดูบริเวณนี้นะคะ แล้วก็มีการแข่งขัน มวยทะเลนะคะ เป็นคู่ฝ่ายแดงกับน้ำเงินนะคะ เราก็เลยมานั่งดูกับแม่สองคนค่ะ เป็นมวยทะเลนั่นเองนะคะ ก่อนพักยกแข่งเรือค่ะ เราก็มาดูมวยทะเลนะคะ เราก็เลยมา
เปลี่ยนฝั่งให้
ที่ดงมูลเหล็กนั่นเองนะคะ ดงมูลเหล็กเช่นเคยค่ะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราถ่ายประเพณีพานดำน้ำหรือว่าแข่งเรือยาวค่ะ ส่วนอันนี้ก็ อี พี สองค่ะ ต่อจาก อี พี แรกค่ะ ก็มาเกี่ยวกับชกมวยทะเลนั่นเองนะคะ เราก็เลยชอบดูนะคะ ช่วงพักยกเราก็เลยมานั่งดูกับแม่สองคนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ น่าสนุกมากๆเลยนะคะ มีทั้งฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินสู้กันนะคะ จากสามในสองค่ะ ถ้าทีมไหนชนะก็จะได้เงินรางวัลนะคะ ส่วนคนแพ้ก็ได้เหมือนกันค่ะ คนชนะน่าจะได้ สองร้อยบาทนะคะ ส่วนคนแพ้น่าจะหนึ่งร้อยบาทอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เลยมาถ่ายบริเวณนี้ให้ดูนะคะ
น้ำเงินนิ่งไงน้ำเงินนิ่ง น้ำเงินสีม่วงใหญ่ อันนี้สามใหญ่นะจะสามเกี่ยวค่ะ
ผมจะไม่มายังไม่ได้มีเงิน
และนี่คือทั้งหมดของช่องเราค่ะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเราค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย